การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรการคำนวณเลขท้ายรางวัลที่1นะคะ เป็นสูตรที่2ค่ะ ลงให้ใหม่งวดนี้เป็นงวดแรก สูตรการคำนวณจะใช้หลักแสนบวกร้อยหน้าครั้งที่2ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก1บวก2บวก2บวก1บวก2จะเป็นเลขชุดนะคะ มีทั้งหมด5ตัวค่ะ จะนำเลขชุดนี้มาจับคู่เป็นคู่ชุดเลขท้ายรางวัลที่1มาดูการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้หลักแสนบวกร้อยหน้าครั้งที่2ในงวดนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก2 9 2 9 7 2และ2ตัวล่างออก4 5ค่ะมาดูกันนะ ใช้2บวก1นะคะในงวดนี้2บวก1ได้3เรานำ3มาบวกเลขคงที่1 2 2 1 2 3บวก1ได้4 4บวก2ได้7ได้6นะคะ6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้11ใส่1ค่ะเลขชุด4 6 8 9 1ผลการออกรางวัล3ตัวบนงวดนี้ออก861นะคะ งวดนี้เข้ามา3ตัวบนเลยค่ะ8 6 1ต่อไปนะคะใช้6บวก0 6บวก0ได้6นำ6มาบวก6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้11ใส่1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4ค่ะเลขเด่น7 9 1 2 4ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก5 1 7นะคะ2ตัวเข้าที่1 7ค่ะ2ตัวบนเข้า1 7แล้ว2ตัวล่างงวดนี้นะคะออก2 9ก็เข้า2ตัวล่างด้วยที่2 9นะคะสำหรับสูตรนี้ในงวดนี้ ต่อไปใช้7บวก0 7บวก0ได้7นำ7มาบวก7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3 3บวก2ได้5ค่ะ8 0 2 3 5ผลการออกรางวัลนะ3ตัวบนออก7 2 5 2ตัวเข้า2 5ค่ะ ต่อไปใช้5บวก0 5บวก0ได้5นำ5มาบวก5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3ค่ะ6 8 0 1 3ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก2 6 1ค่ะ2ตัวเข้าที่6 1ต่อไปนะคะใช้9บวก3 9บวก3ได้12นำ2มาบวก2บวก1ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0 3 5 7 8 0นะคะผลการออกรางวัล3ตัวบนออก750งวดนี้เข้า750เข้าครบ3ตัวบนค่ะ นี่นะคะสถิติ5งวดของสูตรนี้นะคะทีนี้มาดูค่ะในงวดวันที่1กันยายน2564นะคะสำหรับสูตรนี้ก็จะใช้0บวก6นะคะหลักแสนคือเลข0บวกร้อยหน้าครั้งที่2คือเลข6 0บวก6ได้6นำ6มาบวกเลขคงที่1 2 2 1 2 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้11ใส่1ค่ะ1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 7 9 1 2 4นะคะเลขชุดของงวดนี้นะคะสำหรับสูตรนี้ถ้าจับเป็นคู่โต้ดนะคะบนถ้าตัดเล่นเป็น2ตัวนะคะจะได้7 9 7 1 7 2 7 4 9 1 9 2 9 4 1 2 1 4และ2 4ค่ะบางครั้งสูตรนี้ก็จะเข้า3ตัวนะคะถ้าจับเป็นคู่3ตัวก็จะได้เลข7 9 1 7 9 2 7 9 4 7 1 2 7 1 4 7 2 4 9 1 2 9 1 4 9 2 4และ124ค่ะ ทีนี้นะคะจะลองเอาสูตรนี้มาจับ ชนกับสูตรเลขท้าย2ตัวบนที่ ลงไว้ให้นะคะ ก่อนหน้านี้ลงสูตรเลขท้าย2ตัวบนไว้ให้1สูตรนะคะเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องจากงวดที่แล้วเนาะ คำนวณนะคะ2ตัวบนเลขเด่นได้2 4 7 8 9จับคู่ชุดบนได้ เลข10ตัวนี้นะคะก็จะเอาเลข10ตัวนี้เอามาชนค่ะ เอามาชนกับเลขนี้นะคะ2ตัวบนนี้นะ ตัวแรกที่ชนนะคะ2 4 2 4ชนที่2 4นะคะ ต่อไป2 7ค่ะ2 7ก็ชนกับ7 2 2 9ชนกับ92นะคะ4 7 4 7ชนกับ7 4 4 9 4 9ชนกับ94 7 9 7 9ชนกันที่79นี่นะคะสำหรับเลข2ตัวนะสูตรนี้จะชนกันอยู่ทั้งหมดนะคะ6เลขนะคะ6คู่ชุดนะคะ ส่วนเลขเด่นค่ะ เลขเด่นก็จะชนกันอยู่ เลข2นะคะ เลข4เลข7เลข9จะชนกันอยู่4เลขนะคะ2 4 7 9นะคะ สำหรับ3ตัวบนที่ชนนะคะก็จะชนอยู่ที่เลข2 4 7 9ก็จะมีเลขที่ชนคือ7 9 2 7 9 2ก็จะเป็นตัวนี้นะ ชนกับเลข2 7 9 ต่อไป 794 ชนกับเลข479ตัวนี้ค่ะ924ก็จะชนกับเลข249นะคะ724 724ชนกับเลข247 4ก็จะเป็น4คู่ชุดนะคะที่ชนกันนะ สำหรับสูตรเลขเด่นค่ะเลขเด่นงวดนี้6912เด่น6912นะคะ มาชนกับเลขเด่นทั้ง3ชุดก็จะได้ที่เลข9และเลข2นี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางการวิเคราะห์นะคะ สูตรทุกถูกมีถูกมีผิดค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ เฮงๆรวยๆถูกหวยยกห้องนะคะ สวัสดีค่ะ